สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้มีเรื่องฮาแต่ขำไม่ออกมาเล่าให้ฟัง คุณเห็นภาพนี้ยัง ท่านนายพลชุดเต็มยศ ปืนแต่งเต็ม แว่นดำพร้อม นั่งเก้าอี้สนามชิวๆในสวน แต่แคปชั่นนี่สิ โอ้โห ดราม่าระดับละครหลังข่าว ท่านบอกว่า น้อยใจจัง โดนด้อมด้อยค่า มาครับ เดี๋ยวผมจะชำแหละตรรกะท่านให้ฟังแบบม้วนเดียวจบ ประเด็นแรก ท่านบอกว่า หยุดเหมารวมทหาร อย่าด่ากราด มันกระทบใจน้องๆชายแดน เดี๋ยวครับท่าน หยุด ตั้งสติ ประชาชนเขาไม่ได้โง่นะครับ เขาแยกออกครับว่าใครคือรั้วของชาติที่ถือปืนเสี่ยงตาย กับใครคือปลิงของชาติที่ถืองบประมาณนั่งห้องแอร์ การที่ท่านเอาน้องๆทหารเกณฑ์ที่ลำบากจริง ๆ มาอ้างเพื่อปกป้องตัวเองเนี่ย มันคือการจับตัวประกันทางความรู้สึก มันคือยุทธการ Human Shield ชัดๆ แมนมากครับลูกพี่ กล้าทำแต่ไม่กล้ารับ แถมขยับไปหลบหลังเด็ก แล้วที่พีคสุดคือตรรกะข้อ 3 ท่านเปรียบเทียบว่านายพลคือ CEO ทหารชั้นผู้น้อยคือฝ่ายการตลาด ท่านถามกลับว่า ใครเขาให้ CEO ไปเดินขายของ โวะท่านครับ ฟังปากผมนะ นี่สนามรบไม่ใช่ออฟฟิศสีลม ฝ่ายการตลาดในบริษัทถ้าขายของไม่ได้ อย่างมากก็โดนด่าตัดโบนัส แต่ฝ่ายการตลาดในสนามรบของท่านเนี่ย ถ้าพลาดคือตายครับ หัวแบะ ขาขาด ได้กลับบ้านในโลงธงชาติ แล้ว CEO อย่างท่านเสี่ยงอะไร เสี่ยงแอร์ไม่เย็น เสี่ยงกาแฟไม่อร่อย อย่าเอาชีวิตคนมาเปรียบกับ KPI บริษัทครับ มันคนละบริบท ตรรกะพังพินาศมาก และสุดท้าย พอชาวเน็ตถามว่า แล้วท่านเคยไปรบที่ไหนมาบ้าง ท่านตอบว่าเป็นความลับบอกไม่ได้ แหม ที่ชุดเท่ๆ ปืนแต่ง scope เทพๆ ถ่ายลง Facebook โชว์สาวเนี่ย ไม่ลับเนาะ แต่พอถามหาผลงานในสนามจริง ดันเปิดการ์ด Top Secret ซะงั้น ถามจริงเถอะครับ ความลับที่ว่าเนี่ย คือลับลวงพราง หรือลับตาคนแอบไปงีบครับ ยุคนี้เขาดูที่digital footprint ครับท่าน ไม่ใช่ดูที่ดาวบนบ่า สรุปสั้นๆนะครับท่าน เลิกน้อยใจ เลิกพิมพ์เรียงความ แล้วเอาเวลาไปปฏิรูปกองทัพให้โปร่งใสเถอะครับ ถ้าท่านทำดีจริง ประชาชนเขาพร้อมจะสรรเสริญ แต่ถ้าทำไม่ได้ก็เตรียมตัวเป็นแค่นายพลในตำนาน ตำนานที่แปลว่า นานๆจะมีสาระทีหนึ่งจำไว้ ความเคารพต้องสร้างด้วยผลงาน ไม่ใช่สร้างด้วยวาทกรรม สลัดเน่าเล่าข่าว จบข่าว แยกย้าย